สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของปวดกล้ามเนื้อสะบักนะคะ โดยมากแล้วเนี่ยเวลาที่เราปวดกล้ามเนื้อสะบักมากๆนะคะแล้วเป็นเรื้อรังมานานเนี่ยนะคะ คนไข้มักจะมีอาการนอกจากจะปวดบริเวณปีกสะบักแล้วเนี่ยก็จะมีอาการปวดร้าวนะคะ ลงแขนนะคะ ฝั่งนิ้วหัวแม่มือนะคะ ก็คือร้าวฝั่งด้านหน้านะคะ โซนนี้หรือปวดร้าวลงมาโซนนี้นะคะ หลายๆ ครั้งคนไข้ก็จะบอกว่ารู้สึกล้าแขนหนักแขนชาแขนหรือมีเหมือนไฟช็อตแป๊บๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากล้ามเนื้อกลุ่มนี้นะคะ มีหน้าที่อะไรบริหารอย่างไรนะคะ ถึงจะห่างไกลอาการปวดพวกนี้ค่ะ กล้ามเนื้อมัดที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็มีชื่อว่า infraspinatus นะคะ หรือกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่หมุนข้อไหล่ออกนะคะ กล้ามเนื้อมัดนั้นนะคะ ก็จะอยู่ประมาณบริเวณนี้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราปวดก็จะรู้สึกปวดอยู่บริเวณลึกๆ ปวดรำคาญบริเวณนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นอาการที่ปวดรำคาญ ไม่ได้ปวดทรมานอะไรมากเท่าไหร่ เป็นลักษณะของปวดรำคาญ ปวดร้าวลงแขนนะคะ ทีนี้เราไปดูท่าบริหารแล้วก็ท่ายืดนะคะ สำหรับท่ายืดนะคะ สมมติว่าเราจะยืดข้างขวานะคะ แบบนี้นะคะ ให้เราปัดแขนข้างขวานะคะ ไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็ยกแขนซ้ายนะคะ ขึ้นมาล็อก แล้วก็ดันนะคะ แขนขวา เข้าหาลำตัวประมาณนี้นะคะ ให้รู้สึกตึงประมาณช่วงนี้นะคะ แล้วก็เวลายืดนะคะ ค้างไว้นับ1ถึง20 แล้วก็คลายนะคะ ทำซ้ำประมาณ 3-5 ครั้งนะคะ ท่าที่2นะคะ ให้ยกแขนขึ้นขนานศีรษะนะคะ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งนะคะ จับข้อศอกดึงนะคะ ให้รู้สึกตึงแนวบริเวณนี้นะคะ ดึงให้ตึงประมาณนี้ นะคะ ก็คือ แนวนี้นะคะ ค้างไว้ 20 วินาทีเหมือนกันทำซ้ำ 3-5 ครั้งนะคะ และอีกหนึ่งท่านะคะ จะเป็นท่าบริหารเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ infraspinatus นะคะ สำหรับท่าบริหารกล้ามเนื้อมัดนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือเป็นยางยืดนะคะ ถ้าหายางยืดไม่ได้นะคะ ก็ใช้เป็นยางวงร้อยเป็นเส้นก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็จะพันตัวยางยืดนะคะ หรือจับไว้แบบนี้นะคะ ประมาณช่วงห่างประมาณช่วงตัวนะคะ เสร็จแล้วก็หนีบแขนนะ คะ แนบลำตัวทั้งสองข้างนะคะแล้วเวลาจะออกแรงก็คือหมุนแขนออกด้านนอกนะคะประมาณนี้ หนีบแขนข้างลำตัวแล้วก็หมุนออก แล้วก็หุบเข้านะคะหมุนออกด้านข้างแล้วก็หุบเข้านะคะ ทำซ้ำ10 ครั้งนะคะแล้วก็ทั้งหมด3เซตด้วยกันเป็นทั้งหมด30 ครั้งค่ะ อีกหนึ่งท่านะคะเอาไว้บริหารกล้ามเนื้อมัดนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นลูกบอลลูกเล็กนะคะ ไม่ต้องแข็งมากเวลาสูบลมนะคะแล้วก็เหมือนเดิมเลยเราตั้งแขนในท่าเดิมนะคะแขน ตั้งฉากแบบนี้นะคะแล้วก็เอาบอลไว้ข้างๆนะคะเวลาออกแรงก็คือเราออกแรงดันแขนไปหาลูกบอลแบบนี้นะคะแล้วก็ค้าง1 2 3 4 5ผ่อนนะคะ ออกแรง1 2 3 4 5แล้วก็ผ่อนแบบนี้นะคะทำซ้ำประมาณ 15-20 ครั้งนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าใครที่ยังรู้สึกว่ามันตึงๆอยู่นะคะก็สามารถที่จะประคบร้อนเพื่อคลายกล้ามเนื้อร่วมด้วยนะคะแล้วก็บริหารแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื้อรังมานานแล้วบริหารแล้วยืดแล้วนะคะไม่ดีขึ้นนะคะก็แนะนำให้ปรึกษาคลินิกกายภาพใกล้บ้านนะคะหรือว่ามาปรึกษาเราที่ iCare คลินิกกายภาพบำบัดนะคะวิธีการรักษาของเรานะคะที่คนไข้เป็นมานานๆแล้วก็เรื้อรังมานานๆแล้วนะคะเราก็จะใช้เป็นกลุ่ม shock wave นะคะเพื่อยิงคลายกล้ามเนื้อสลายจุดกดเจ็บสลายก้อนกล้ามเนื้อที่มันเกร็งมานานๆนะคะแล้วก็มีเครื่องมืออื่นๆร่วมด้วยนะคะแล้วก็ จะได้แนะนำเรื่องของการบริหารแล้วก็ปรับร่างกายปรับการทำงานให้เหมาะสมนะคะเพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำได้อีกนะคะหากใครมีปัญหาก็สามารถปรึกษาได้เลยตามช่องทางติดต่อด้านล่างนี้นะคะ